ครับกับสวัสดี FC งามๆนะครับก็มาพบกัน เป็น EP ที่ 3 นะครับนำ เลขเด็ดหวยดังนะครับในวันนี้แอดพามาดูแนวทางของจอมขมังเวทนะครับ เลขม้าวิ่งนะครับแล้วก็จะเป็น เลข เด็ดแม่น้ำหนึ่งแล้วก็คู่มือเสี่ยงโชคบ้านไผ่เมืองพลนะครับ แล้วก็ยังมีเลขประมูลนะครับที่ หน้าตามนะครับแล้วก็มี เลข วิ่ง นะครับ เลขวิ่งประมูลนะครับเลขวิ่งม้าวิ่งเลขจอมขมังเวทนะครับ แล้วก็ เป็นเลขดับชุดเน้นชุดล่างนะครับดับเฉพาะชุดล่างนะครับสถิตินี่ผ่านมาก็ ให้ผ่านอย่างชัดเจนนะครับนำไปเป็นแนวทาง ไปวิเคราะห์ก่อนวันหวยออก วิเคราะห์ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะครับก็ คนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นเพียงแนวทางนำมาเสนอนำข้อมูลมาแบ่งปัน FC ที่ติดตามนะครับมาดูซ้ายมือนะครับจอมหมังเวทนะครับ ให้มามี10 12 16นะครับ3ตัวให้5 1 6นะครับ2ตัวให้ล่างก็มีเด่น2นะครับ2 1 2 5 2 8นะครับ ขวามือนะครับบนจอมาวิ่งวิ่ง5นะครับสำหรับวันนี้50 56 8 5 6นะครับเลขบนนะครับส่วนเลขล่าง วิ่ง6นะครับ6 5 6 8นะครับสำหรับ FC ที่ รอ ดูเลขม้าวิ่งกับเลข จอมขมังเวทนะครับไม่ตรงกันนะครับ แต่ติด6กับติด5อยู่นะครับ จอมมังเวทให้1นะครับ ก็ ไม่แน่นะครับอาจจะให้ถูกอีกก็ได้ นะครับสำหรับเลขของ มาวิ่งเห็นเงียบไป นะครับ ถ้าบางทีก็จะออกบนหรือออกล่างก็ได้นะครับแต่เขาให้เลขตัวเดียวกันมานะครับสำหรับแนวทางเลขมาวิ่ง จอมขมังเวทนี้ผมเน้นไปที่เลข1นะครับ เด่นที่1นะครับ สำหรับแนวทาง นะครับมาดูเลขแนวทางเลขการประมูลนะครับ ประมูลได้ ชุดชนะเลิศได้ประมูลนะครับก็คือเลข8นะครับบรรดาสายวิ่ง นะครับชุด3ตัวมี801นะครับ แล้วก็840 849 18 08 58 89 69นะครับ สำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งนะครับให้3ตัวมี802นะครับ801 802น่าจะตรง เลขแอดอยู่นะครับ2ตัวก็จะเป็น80นะครับ0228ประมาณนั้นนะครับสำหรับแนวทางของ แม่น้ำหนึ่งนะครับให้มาก่อนนะครับยังไม่มีเลขทูปมานะครับรอใกล้ถึงวันนะครับจะมีเลขทูปให้นะครับ ครับก็ เป็นเลขแม่น้ำหนึ่งแล้วก็เป็น เลขประมูลนะครับที่ให้มาชนกันนะครับสำหรับเลขเด็ด ใน EP นี้นะครับก็ มาฝาก FC ทุกท่านก่อนเข้านอนนะครับเจอกัน ช่วงค่ำนะครับในวันที่ 20 เมษายนนะครับแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวนะครับก็กลางเดือนมาแล้วนะครับ อีกไม่ กี่สัปดาห์ก็หวยแนวทางรัฐบาลไทย ก็ ออกอีกแล้วนะครับก็วนเวียนเหมือนเดิมนะครับเผลอแป๊บเดียว ก็กลางปีไปแล้ว นะครับ ในวันแรงงานนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะครับ ถ้าเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเพิ่งจะสงกรานต์ไปนะครับ ครับถัดมาเรามาดูแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะครับ งวดที่แล้วนะครับสถิติ ไม่ได้ขึ้นให้นะครับก็เข้านะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ87แล้วก็56ตรงๆนะครับสำหรับบ้านไผ่เมืองพล นะครับ งวดนี้มาแล้วนะครับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ มีเลขเด็ดอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ เห็น แวบๆที่ชนกันหลายเจ้านะครับ ก็เป็นเลขเด็ดที่น่าตามนะครับสำหรับบ้านไผ่เห็นเงียบไปนานนะครับ สำหรับเลขเด็ดบ้านไผ่เมืองพลนะครับใน คลิปนี้นะครับ ใน2พฤษภานี้นะครับให้36 35 32นะครับ31 46 45 42 41นะครับ ก็เลขที่ หน้าตามก็มี41นี่นะครับ41หรือ36 35ประมาณนี้นะครับ36 35หลัก3ก็ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับไม่แน่ อาจจะมาต่อเนื่องหรือไม่มาก็อาจจะหลุดไปก็ได้สำหรับ บ้านไผ่เมืองพลนะครับ สำหรับ EP นี้ก็นำแนวทางเดี๋ยวมีเลขดับนะครับ ให้ท้ายคลิปนะครับ เจาะเฉพาะเลขดับอย่างเดียวนะครับ เลขดับมีนำเสนอใน สำนักหนึ่งนะครับที่ต่อเนื่องอย่างยาวนานนะครับ เป็นเลขดับชุดล่างนะครับอันนี้เป็น ขอบพระคุณนะครับที่ข้อมูลแบ่งปันข้อมูลมาให้ นะครับแหล่งที่มาจาก นะครับอันนี้มาดูคู่มือเสี่ยงโชคกัน สำหรับ2พฤษภานะครับ แถวบนมี089นะครับ 152 นะครับ ก็เป็น นิสารที่ให้ถูกบ่อยเหมือนกันแต่เลขที่น่าจะ 08 อย่างนี้นะครับ 08 หรือ 01 หรือ 10 นี่ครับ มีสิทธิ์มากนะครับ แต่ถ้าเป็นเลข 3 ตัวแอดชอบ 052 089 อย่างนี้นะครับ แต่เลขที่ชอบออกบ่อยตรงนี้นะครับ 01 หรือ 10 ประมาณนี้หรือ 08 80 นะครับ ถ้าเป็นเลขท้ายออกมาก็จะเป็น 52 หรือจะเป็น 9229 ประมาณนี้นะครับ เลขมันจะไม่ข้ามไกลเท่าไหร่นะครับ ก็นำมาเป็นแนวทางไปวิเคราะห์กันนะครับ หาเลขเด่นมาใส่นะครับ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็อาจถ้ามันจะถูกนะครับก็ซื้อตามนี้ก็ได้นะครับ แต่ ถ้าให้แอดชอบก็แอดจะชอบ 08 มากกว่า 08 นะครับ 08 10 ประมาณนี้นะครับ เป็น ถ้าเป็นเลขล่างก็น่าจะเป็น 08 นะครับ 08 มันเคยออกอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ นำไปวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะครับนำ เลขเด็ดหวยดังมาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับก่อนเข้านอนนะครับ ดูกันแคปหน้าจอไว้นะครับ ครับมาดูแนวทางสำหรับเลขดับที่ให้มานะครับเป็นเลขดับที่ผมเคยนำเสนอทุก เดือนหนึ่งนำเสนอ2ครั้งนะครับ ก็งวดนี้ให้ดับ 10 นะครับตรงกับเลข ของ คู่มือเสี่ยงโชคนะครับ 12 14 85 98 69 30 34 72 นะครับ สำหรับ เลขดับแม่นๆนะครับชุดล่างเขานะครับ ก็ ผลงานที่ผ่านมายังไม่หลุดนะครับ ดูยาวเลยนะครับ ที่หลุดก็ที่ยังไม่หลุดก็มี 1 2 3 3 งวด 4 งวดนะครับ ก่อนนั้นมี 39 นะครับ 15 นะครับที่หลุด นะครับก็ 4 งวดเลยนะครับไม่หลุด ก็ลองดูว่างวดนี้จะ มาหรือจะหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็หลุดตรงๆนะครับไม่หลุดก็คือไม่หลุดเลยนะครับ ก็หวยจะออกอะไรไม่รู้นะครับก็นำแนวทางคอนเทนต์มาฝาก FC ทุกท่าน ก่อนเข้านอนกันได้วิเคราะห์นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับก็ ขอให้ทุกท่านได้เลือกให้ถูกสำนัก นะครับ เลือกเอาเฉพาะที่ ผมนำเสนอที่เน้นๆกันแล้วกันนะครับ ที่ผมนำเสนอก็คงไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนช่องใหญ่เขานะครับก็จะนำเสนอกว้างๆนะครับ แต่แอดจะนำเสนอที่ ช่อง FC ที่ติดตามหรือผมเคยนำเสนอแล้วมันเข้านะครับ ก็จะนำเสนออย่างต่อเนื่อง ผมจะนำเลขเด็ด ช่วงแรกนะครับช่วงท้ายคลิปช่วงท้ายๆคลิปผมจะนำเลขดับคู่ไปเลยให้ดูทีเดียว นะครับคลิปนี้ต้องลากันเข้านอนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นได้เงินแสนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนอนหลับฝันดีโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because.